ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องบ้านสวนพอเพียงอีกแล้วนะวันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนที่เกิดอาการ ยอดแห้งนะครับ จาก ฝนตกหลายวันนะครับ โดยผมไม่ได้ใช้ไตรโคเดอร์มามาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ การที่ไม่ใช้ไตรโคเดอร์มาอย่างต่อเนื่องเนี่ย มีทำให้อย่างเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนกิ่งนี้ยอดนี้นะครับ นี่โปนออกมาเลยนะโปนออกมาเลย ผมได้ฉีดน้ำหมักแล้วนะครับ แต่ปุ๋ยก็ ใส่ทุก 15 วันก็ยังมีปัญหานะครับ เชื้อราผมก็ตัดยอดไปเลยนะครับ เชื้อรามันทำให้ มันลงมาจากยอดนะครับ ก็ลงมาที่กิ่งนะครับนี่ครับกิ่งนี้ก็แห้งไปแล้ว ยังเหลือกิ่งนี้ที่ยังโอเคอยู่ ผมว่าไม่ถึง 50% เลยซ้ำต้นนี้ น่าจะ ต้องซ่อมใหม่นะครับ นี่นะ ต้นนี้ผมก็พ่อก็เอามาปลูก ก็ปลูกไว้ใกล้ๆต้นนี้นะครับเผื่อมันจะตายนะครับ ก็น่าจะต้องปลูกใหม่นะครับแต่ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับเผื่อมีโอกาส เนี่ย การที่ไม่ใช้ไตรโคเดอร์มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยผม ซึ้งเลยเข้าใจเลย เนี่ยประสบการณ์แท้ๆเลยนะครับ โอ้ยังอยู่อีกต้นหนึ่งนะผมตัดยอดไปก็อยู่ทางนู้นนะเพราะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ